บทสนทนา คนรวย vs คนจน คนจน คนรวยมักถูกมองว่าเห็นแก่ตัวและเอาเปรียบคนอื่น คุณคิดยังไง คนรวย เป็นอคติที่ไม่ยุติธรรมคนรวยหลายคนสร้างงานบริจาคเงินและช่วยเหลือสังคม คนจน แต่พวกเขาก็สะสมความมั่งคั่งจากแรงงานราคาถูกและระบบที่เอื้อให้พวกเขาได้เปรียบ คนรวย ถ้าไม่มีคนลงทุนเศรษฐกิจจะเติบโตได้ยังไง งานที่คนทำก็มาจากเงินของนักลงทุน คนจน แต่ทำไมคนทำงานหนักได้เงินน้อย ในขณะที่เจ้าของบริษัทแทบไม่ต้องลงแรงกลับได้กำไรมหาศาล คนรวย เพราะเจ้าของเป็นคนรับความเสี่ยงถ้าธุรกิจล้มเขาเสียทุกอย่าง คนจน แต่ระบบเอื้อให้คนรวยมีโอกาสมากกว่าคนจนไม่มีทุน ไม่มีเครือข่ายจะล้มแล้วลุกใหม่ได้ยังไง คนรวย เพราะคนจนเอาแต่โทษระบบแทนที่จะพัฒนาตัวเอง อะไรหยุดคนจากการเรียนรู้ทักษะใหม่ คนจน จะเรียนรู้ยังไง ในเมื่อบางคนต้องทำงานวันละ 12 ชั่วโมงเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว คนรวย แล้วต้องการให้คนรวยแจกเงินให้ทุกคนหรือ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยความพยายามและการตัดสินใจ คนจน ผมไม่ได้บอกว่าคนรวยทุกคนเป็นคนเลวแต่คุณไม่เห็นว่าระบบมันไม่ยุติธรรมหรือ คนรวย และถ้าคุณไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็จะติดอยู่ที่เดิมตลอดไป บทสนทนาจบลงโดยไม่มีข้อสรุปแต่สะท้อนมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความมั่งคั่งและความยุติธรรมในสังคม คำถามที่ชวนคิด คนรวยต้องรับผิดชอบต่อความยากจนของคนอื่นหรือไม่ ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นจากระบบที่ไม่เท่าเทียมถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่ การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากตัวบุคคลหรือระบบสังคม แล้วคุณล่ะเห็นด้วยกับใคร อธิบายคำถามที่ชวนคิด คนรวยต้องรับผิดชอบต่อความยากจนของคนอื่นหรือไม่ ฝ่ายหนึ่งอาจมองว่าคนรวยไม่ควรต้องรับผิดชอบต่อความยากจน เพราะความสำเร็จของพวกเขามาจากความพยายามและการตัดสินใจของตัวเอง อีกฝ่ายอาจมองว่าคนรวยมีบทบาทในการสร้างและใช้ประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นพวกเขาควรช่วยเหลือหรือคืนสิ่งที่ได้รับกลับสู่สังคม ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นจากระบบที่ไม่เท่าเทียมถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่ หากระบบเปิดโอกาสให้ทุกคนแข่งขันอย่างยุติธรรมคนที่ทำงานหนัก และมีความสามารถก็ควรได้รับรางวัล แต่ถ้าระบบเอื้อให้บางกลุ่มได้เปรียบเช่นการผูกขาดทรัพยากรการกดค่าแรงหรือกฎระเบียบที่เอื้อให้คนรวยรวยขึ้นโดยไม่สนใจคนอื่นควรมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากตัวบุคคลหรือระบบสังคม คนรวยมักเชื่อว่าคนจนต้องพัฒนาตัวเองขยันอดทน เรียนรู้และหาโอกาสเพื่อเปลี่ยนชีวิต คนจนบางคนอาจเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสเท่าเทียมกันดังนั้น การแก้ไข ต้องมาจากนโยบายและการปรับปรุงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคม แล้วคุณล่ะเห็นด้วยกับใคร นี่เป็นคำถามเปิดที่ให้แต่ละคนพิจารณามุมมองของตัวเอง โดยอาจเห็นด้วยกับทั้งสองฝ่ายหรือมองว่าต้องมีจุดสมดุลระหว่างความรับผิดชอบส่วนตัวและการปรับเปลี่ยนระบบ ถ้าคุณเป็นคนจนแต่ต้องการมีความคิดแบบคนรวย คุณต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองและนิสัยบางอย่าง ซึ่งนี่คือแนวทางที่คนรวยมักใช้ในการคิดและดำเนินชีวิต 1. เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่แค่สิ่งที่ใช้จ่าย คนจนมองเงินเป็นรางวัลใช้หมดไปกับความต้องการระยะสั้น สิ่งที่ต้องทำ เรียนรู้เรื่องการเงินเช่นการออมการลงทุนการบริหารหนี้ ใช้เงินเพื่อสร้างรายได้เช่นลงทุนในสินทรัพย์ หรือพัฒนาทักษะตัวเอง คิดแบบเจ้าของไม่ใช่แค่ลูกจ้าง 2. คิดเชิงโอกาสไม่ใช่ข้อจำกัด คนรวยมองหาโอกาสจากปัญหา คนจนมองปัญหาเป็นอุปสรรคที่ขวางทาง สิ่งที่ต้องทำ หยุดคิดว่าทำไม่ได้ แต่เปลี่ยนเป็นทำได้อย่างไร มองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเช่นงานเสริมการขายของการลงทุน ฝึกแก้ปัญหาแทนที่จะหลีกเลี่ยง 3. ลงทุนในตัวเองเสมอ คนรวยเรียนรู้ตลอดชีวิต คนจนมักคิดว่าเรียนจบแล้วคือพอ สิ่งที่ต้องทำ อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับธุรกิจการเงินและพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดต้องการเช่น digital marketing coding การขาย ภาษา หา mentor หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเรียนรู้จากพวกเขา 4. เปลี่ยนจากทำงานเพื่อเงินเป็นให้เงินทำงาน คนรวยให้เงินทำงานแทนตัวเอง คนจนทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต สิ่งที่ต้องทำ เก็บเงินเพื่อลงทุนไม่ใช่แค่เก็บเฉยๆ เช่นหุ้นกองทุน อสังหาริมทรัพย์ สร้าง passive income รายได้ที่ไม่ต้องแลกเวลากับเงินโดยตรง เข้าใจว่าการมีรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณมีอิสระมากขึ้น 5. อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความสำเร็จ คนรวยอยู่กับคนที่คิดบวกและมีเป้าหมาย คนจนอยู่กับคนที่บ่นและไม่มีเป้าหมาย สิ่งที่ต้องทำ หลีกเลี่ยงคนที่คิดลบดึงคุณลงหรือไม่สนับสนุนความฝันของคุณ หาคนที่ประสบความสำเร็จและเรียนรู้จากพวกเขา เข้าร่วมกลุ่มหรือสังคมที่ช่วยผลักดันคุณไปข้างหน้า 6. คิดระยะยาวไม่ใช่แค่วันนี้ คนรวยวางแผนระยะยาวแม้ต้องเสียสละความสบายชั่วคราว คนจนคิดสั้นเน้นความสุขแบบรวดเร็วเช่นซื้อของฟุ่มเฟือยก่อนออม สิ่งที่ต้องทำ ตั้งเป้าหมายการเงินระยะยาวเช่นมีเงินเก็บเท่าไหร่ใน 5 ปี อดทนต่อความลำบากชั่วคราวเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต ใช้เงินอย่างฉลาดอย่าซื้อของเพื่อโชว์แต่ให้ซื้อของที่ช่วยสร้างรายได้ สรุปถ้าอยากคิดแบบคนรวยต้องเริ่มจาก เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน มองหาโอกาสจากปัญหา ลงทุนในตัวเองเสมอ ให้เงินทำงานแทนตัวเอง สร้างสังคมที่สนับสนุนคุณ วางแผนระยะยาว เริ่มทำทีละขั้นตอนแล้ววันหนึ่งคุณจะไม่ใช่แค่คิดแบบคนรวย แต่จะกลายเป็นคนรวยได้จริง